ฮัลโหล
มา ยิ้มได้นะ ยิ้มได้นะ
วาสนา วาสนาเอ้ย สบายดี สบายดีก่อนลูก เฮ็ดอะไร สบายดีเด้อป้าลุง FC ทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ ใส สบายดีฮะป้าลุงเบิ่งอยู่อ่ะ เก่งนะบ่ อุ้ย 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 ค่อยๆ ลูกละ ค่อยๆ ค่อยๆ ตุ่ม ค่อยในหัว หัวปกนะฮะ หัวปกนะฮะ มานอนนะแม่ มานอนแม่ บ่อนเจ้าพี้ มาเหมาะบ่อนเจ้าพี้เด้ ยังอยากดิ้นอยู่บ่ ไก่ไผนี่ ไก่ไผนี่ ฮะ ไก่ไผลูก อู้ย เบิ่ง เบิ่ง ตบในยุงอะ ตบในยุงอะ ตบยุงก็เห็นอะไร ตบยุงอะ สบายดี สบายดี ทูจ้า เว้าอยู่บ่ เว้านำอยู่บ่ ดูสบายดี <laughs> ดิ้นอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ ไคกว่ามื้อวานอยู่ แต่ว่าถ่ายก็เริ่มดีขึ้นแน่แหละเนาะ แต่เพิ่นกินน้ำหลาย แต่มื้อนี้นะมันเลยถ่ายเรื่อย กินแต่น้ำ น้ำ น้ำ กินน้ำเบิดมื้อเบิดเว็น น้องวาดเอ้ย วาสนา วาสนา เซาแล้วบ่ เซาแล้วบ่ เจ็บท้องนะ เฮ็ดอะไรโน่โน่นะ <laughs> ใช่ผ้าพ่อบุญนะ ใช่ผ้าหล่า ผ้าหล่าบ่ ใช่ผ้าแม่จ้อยเลย โอ้ ใช่บ่อนนอนพ่อบุญเด้ พ่อบุญโทรมาเลย พ่อบุญโทรมาแล้ว เอาหับลูก หับลูก หับลูก หับ
เห็นไหม เฮ้ย ไหนรู้สึกว่ามันยังไงเนี่ย มันปิดพัดลม หมออย่าปิดมันเนี่ย
ใช่นะ อยู่ได้พ่อ
ฮะ
ก็ถ่ายคลิปอยู่ได้
ถ่ายคลิปบ่
สบายดีเด้อพ่อบุญ
สบายดีลูกหล่ะ
เอาคือใส่หูแน่นั่นน่ะนะ เออ
เพลงลูก
เว้านำพ่อนั่นน่ะ มาพี่ เบิ่งแม่สิกดให้นี่ เอามาพี้ก่อนโทรศัพท์นะ มันบ่เห็นหน้าพ่อบุญนะ มาไว้ ຫາດູດມືແລ້ວ ເກັບມາລູກ.
ໃສລູກ?
ເກັບມານະແມ່ ແມ່ຊິເຮັດໃຫ້ນີ້. ເອົາມາກ່ອນ. ໃຜໂທ ພໍ່ໃຜໂທມານ່ະ? ພໍ່ຫຼ້າບໍ່? ແມ່ນບໍ່ພໍ່ຫຼ້າ? ອູ້ ພໍ່ວັດນາບໍ່ນີ້ນ່ະ? ເຂີນບໍ່? ເຂີນບໍ່ພຸ້ນນ່ະ ກອດເອິກກະຢອດ.
ເອີ ສົ່ງຄືນນະ ຍັງໃສ່ຢູ່.
ເອົ້າ ຄົ້ນມື້ກີ້ນີ້ວ່າຢາກໃສ່ ຄົ້ນຫາໃໝ່.
ວ່າ ຈະເປັນຈັ່ງໃດລູກ?
ຍັງຖ່າຍຢູ່ ແຕ່ວ່າຖ່າຍທະວ່າດິນແນ່ແຫຼະ. ກິນນ້ຳຫຼາຍເດ້. ຖ່າຍຢູ່ ກິນແຕ່ນ້ຳເນາະ.
ເອີ ມັນຮ້ອນ ໄອ້ນັ້ນແຫຼະ ກິນມັນກໍຊິເປັນຫຍັງ.
ບໍ່ຫຼິ້ນນະລູກ ບໍ່ຫຼິ້ນເດີ້ ຂອງແປ້ງເລີຍ. ເອົາ ມານັ່ງຄຸຍນຳພໍ່ດີໆ ໄວ້ ນັ່ງຄຸຍນຳພໍ່ດີໆ ໄວ້ລູກໄວ້.
ບໍ່ລູກບໍ່?
ໂອ້ ຖ້າແຕ່ງໜ້າໃຫ້ພໍ່ເມືອງອີກ.
<laughs>
ແຕ່ງໜ້າໃຫ້ພໍ່ບຸນເມືອງບໍ່? ບໍ່
ມາລູກ.
ທາໄດ້ໄຫນລູກ? ຮັລໂຫຼລູກ ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼປ້າດິ ຮັລໂຫຼປ້າດິ.
ຈົ່ມຫຍັງນີ້?
ກຳລັງມາ ກຳລັງມາວ່າບໍ່ໃສ່ຜ້າຫົ່ມພໍ່ນະ. ໂຕໃດຈື່ບໍ່? ບອກປ້າດູ ໃຜປິດໝາກມ່ວງ ໃຜປິດໝາກມ່ວງປ້ານະ ບອກປ້າຢູ່.
ໃຜປິດອ່ະ?
ໃຜປິດ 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 ໃຜປິດໝາກມ່ວງອ່ະ? ບອກຢູ່. ຈຳໄດ້ບໍ່? ໃຜປິດມື້ວານນີ້ນະລູກ? ເອື້ອຍຫຍັງ?
ຮະ?
ເອື້ອຍພິງເພິ່ນວ່າ ປິດໝາກມ່ວງປ້າເພິ່ນ ປິດຂອງປ້າເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນໃຫ້ຢູ່. ໝາກມ່ວງໝາກດຽວໜຶ່ງກໍໄດ້. ເອື້ອຍພິງໄດ້ ປິດມ່ວງປ້າເລີຍ.
ບໍ່ ວາສະໜາກິນເຂົ້າເອງບໍ່ລູກບໍ່? ຮະ? ເອງແລ້ວ ອັນນີ້ກິນເຂົ້າເອງກໍເປັນອັນນີ້.
ກິນກໍກິນແບບວ່າເຂົ້າກິນເລັກນ້ອຍນະ ແບບວ່າກິນເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍນັ້ນເດ້. ກິນເອງແບບວ່າຈົກກິນເທື່ອຄຳເທື່ອໃດ ແບບເຮົາປ້ອນບັດຮາກອອກຊິໄດ້ ຊິເຮັດແນວໃດ? ປ້ອນເຂົ້າຜັດກໍບໍ່ກິນ ປ້ອນບໍ່ກິນ. ເບິ່ງແມ່ເຮັດໃຫ້. ໄປແລ້ວ ໂຕກົດໄປທຸກທີບ ເອົ້າ. ຈັບແນ່ຊື່ໆແນ່ ກົດໄປທຸກທີບແນ່ ໃຫ້ພໍ່ເຫັນໄດ້ລະຜາກນະ ພໍ່ມີແຮງອະ. ເອີຍ ຢ່າວາງໄດ໋ ຢ່າເຮັດແນວນີ້ລູກ ມຶງແນ່ໂທມົ້ວແລ້ວນີ້ນະ.
ມັນກໍບໍ່ເຫັນນະລູກແບບນີ້
ເນາະ. ສຸກໜ້ອຍໄປແລ້ວ ຄືປະຕູວາງນະຫະ.
ຫອມກ່ອນ ຫອມແກ້ມກ່ອນ.
ຈຸບໆ ອ່ະ ຈຸບພໍ່ຢູ່ ຈຸບພໍ່. ຢ່າເຮັດໂທລະສັບແມ່ແຕກນະຫະ. ຈຸບໆ ແລ້ວແນ່ ພໍລາວມີແຮງອ່ະ. ອ່ະ ຈຸບພໍ່ບຸນຢູ່. ຮັລໂຫຼ.
มา ยิ้มได้นะ ยิ้มเลยนะ ฮะ ใช้หม่องใด หม่องใดหมอเพิ่นสักอันนั้นให้นะ เบิ่งดูให้
ใช้มืออะลูก จื่อว่าหม่องใด หม่องใดะ
จื่ออยู่บ่หม่องเพิ่นแทงน่
เพิ่นเอาออกให้น่ะหม่องใด
ใช้หม่องใด หม่องใดอันให้เอาพ่อ ให้เอาออกมื้อน่
ะ ข้างใด ข้างใด
ข้างใดเนาะ เอ้ย นี่ นี่
เฮ็ดหยังคือเฮ็ดตาใส่ลาวแนวนั้นน่ะ ลาวย่านนะฮะ ไป โอ้ โอ้ พ่อบ่ได้มาเด้อลูก พ่อเฮาบ่ได้มา บ่ต้องไปคอยทางนั้น นี่พ่อบุญนอนแล้ว นี่พ่อบุญนอนแล้ว ฮ้องลูกแน่พ่อ
เลย มาพี้ลูก มาเลย
นี่พ่อนี่นะ พ่อนอนนี่ มาไว้ มาฟังพ่อสิบอกนี่ พ่อสิบอกว่าพ่อบ่ได้มา นี่ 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 มานี่ โน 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 โน
วาสนา วาสนาเอ้ย
มึงแหน่พ่อฮ้องนะ จังได๋ละว่าง บัดว่างแล้ว บัดได้หา ไห้คือประตูว่างนะฮะ
เอ้ย เอ๊ะ เริ่มเย็นแล้วล่ะเนาะ นี่มันฮ้อนได้ ห้องมัน
พอแล้วลูก พอแล้ว มันนี่ได้หลายอันแน่ มา นี่มา มาเบิดแล้วมา โอ้ยเนาะ ทาให้ลาวเบิ่งไว้บัดนี้ ทาลาวเบิ่งไว้บัดนี้
ทา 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 ทา
<laughs> เอาสีใด สีใด เอาทา ทา
เออ ทาแล้วบ่นั่นน่
ะ เอาทาบัดนี้ ทา ทาให้พ่อมึง
ทาไหม เอ้ย ทาทุกสีเลยอันนี้ เออ
มันเบิดแหละ แต่ว่าบ่ได้ถิ่มพี่น้อง มันเลยหลายซอง <laughs> มาวาสนาหลิ้น เอาเก็บไว้ให้วาสนาหลิ้น เฮ้ย มันทางก้นบ่บัดนี้ <laughs> เอ้อ ไปไสน่ะ เออ แป้งบ่ เออ แป้งบ่บัดนี้
แม่นหยังน่ะ
ถามพ่อว่าพ่อกินข้าวแล้วบ่ ถามพ่อบุญดูลูก บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด
เอ้ย เก่งแท้นี่ เก่งแท้นี่ ไอ้ จบ จบ จบ
<laughs> เว้าหยังบ่จอกบ่จอกนะ บ่ ฮะ เว้าหยัง ใช้ผ้าพ่อน่ะ ลมหยังหอมบ่ หอมบ่ ใช้ผ้าพ่อบุญนะ พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เพิ่นคุยกับพ่อบุญเพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวสิสต็อกมันก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิมาต่อ พ่อว่างแล้วบ่ลูกบ่ พ่อบุญไปอาบน้ำ อาบน้ำนอนแล้ว เลิกแล้ว ไป หล่าก็ไปนอนไป ไป คุยกับพ่อเพิ่นแล้วแหละเนาะ เมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ไปนอนบัดนี้ไป ใช้แมมนะ ไปนอนกินแมมไป ไป ไปนอนบ่ลูกไป ไป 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 กินน้ำเสื้อเปียกเบิด ไป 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 เอามานอน เอามานอนนะ มาสิทายาให้นี่ ไว้ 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 สิทายายุงขบให้นี่ ไว้ มานอนแล้ว เอ้า พ่อบุญว่างแล้ว มานอนเหมาะพี้ มาเหมาะบ่นอนลูกไว้ ไว้ลูกไว้ มานอนพี้ มานอนพี้ แพนั่นมีชูเจพี่น้องเนาะ เพิ่นมักดม เพิ่นมักอุ้มแพเด้ เอาแพลูกเนาะ อ่ะ เอานอนหน่อยแม่ น้ำย่อยใช่เมื่อกี้นี่ หน่อยหนึ่ง นอนเจ็บเจียวกว่านะ <laughs> แซ่บปะ แซ่บปะ แซ่บบ่ แซ่บบ่อีหล่ะ ยังผมมันคือซี่เนาะนี่นะ ฮะ จ๊ะ <laughs> สินอนนะบ่ นอนนะบ่ ปิดไว้บ่ ปิดไว้บ่ จ๊ะ <laughs> เหลื่อมตาบ่ ปิดไฟบ่ ปิดไฟนอนเนาะ โตมึงเนี่ยยุงขบลูกข่อยละพุ่นพี่น้องเอ้ย เว้นยุงหลาย มา มา ไปทายาให้ก่อนมา ทายาก่อนเด้อ เอามาแข่งมา เวลาเพิ่นนอนกลางเว็นอยู่นอกยุงขบ เย็นบ่ เย็นจ่อยๆ บ่ลูก อย่ามีงอด เย็นจ่อยๆ <laughs> แก้บ่หนังกะติ้วนี่ ฮะ เดี๋ยวแม่แก้ให้ นอนลูกหลานนอน เออ แผ่ให้แม่บ่ โอเค โอเค นอนลูกเด้อ แม่จ่อยก็สินอนคือกันแหละ แม่จ่อยก็ง่วงไง แม่จ่อยก็ง่วงแล้ว แม่จ่อยก็ง่วงแล้ว ท้องเพิ่นก็เริ่มไข้ๆ ขึ้นเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง อันไหนลูก เออ ผ้าหลาบ่ ผ้าหลานี่บ่ อันไหน เอาหยังลูก หืม นะ ผ้าบ่ โอเคจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้าจ่อยสิกล่อมน้องวาสนานอนก่อนเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชม วาสนาตาซุ่มซื่นเด้อ ป้าลุง <laughs> ตาจนลอย เมื่อยแฮงนี่บ่รู้บ่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เป็นห่วงน้องวาสนาเนาะ ทุกๆ คอมเมนต์ที่แนะนำ จ่อยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าจ่อยเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คอมเมนต์กะป้าจ่อยให้น้องอ่านให้ฟังอยู่เนาะ เบิ่งอยู่ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ทุกเม้นที่ติชมป้าจ่อยเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าเด้อ ป้าลุงเอ้ย ยันบักรบกวนน้องวาสนาเพิ่นสินอนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามเพิ่นนอนก็ให้เพิ่นนอน คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี